และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ปากคลองแล้ว
โอ้ปากซีดมาก
เราก็
อันนี้คือพึมพำพึมพำอะไรอยู่เนี่ย
นี่ค่ะเพื่อนก็อยู่กับเรา เพื่อนทิ้งไว้กับเราเลย แบบทิ้งไว้เลยเหมือนเป็นโทรศัพท์เรา อันนี้
หน่วยความจำเต็ม
<laughs> ความจะ
ตาลอยเลยอะ
안녕ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปทำ one day trip ที่ปากคลองตลาดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปซื้อดอกไม้ ไม่เชิงว่าซื้อแต่จะเป็นการไปดูดอกไม้ เพื่อจะเตรียมตัวสำหรับวันปัจฉิมในวันที่1นี้นะคะ แล้วก็จะไปทำอย่างอื่นด้วยนอกจากไปปากคลองอาจจะไปคาเฟ่ก่อน จะไปถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วมาให้ดูอีกทีนะ ได้เลย ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนที่มจธนะคะ เรามาทำอะไรที่มจธอ้าว เพื่อนหมดฟิลสุดๆมากินซูชิ หรือเปล่า ใช่ไหม มาแล้วเพื่อนเพื่อเตรียมออกเดินทางไปปากคลองและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ปากคลองแล้ว ดอกไม้เยอะมาก มาซื้อดอกไม้ไปวันที่1วันจากเหย้าให้น้องๆ เป็นไงเพื่อน
โอ้ปากซีดมาก
เราก็ เป็นไงเพื่อน
สวยมากเลยจ้าหมายถึงดอกไม้อ่ะ
เป็นไงครับการมาปากคลองครั้งแรก
อร่อย
ไปกันต่อ ดอกไม้เยอะ
น่ารักจังเลยอ่ะ สวัสดีครับพิธีกรภาคสนามครับ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปที่นี่แอร์เย็นมาก
แล้วมันเปิดมันเริ่มสว่างกว่าเดิม
A few moments later.
เล็งอยู่นานมากนะครับ คนนี้เขาเล็งอยู่นานมาก มาลุ้นกันว่าตอนนี้เขาจะได้รูปหรือยัง
อันนี้คือพึมพำพึมพำอะไรอยู่เนี่ย
เค้กอินปากคลองอุ้ยทำไมผมเป็นงั้นนะตอนนี้ทริปเราตอนแรกคือ จะไปนั่งทำงานชิวๆที่ คาเฟ่แถวบ้านมาปากคลอง แล้วทีเนี้ยทำอะไรไม่ทันก็เลยได้มาที่ปากคลองแทน แบบมาปากคลองเลยไม่ได้มาคาเฟ่ หน่อย นี่ค่ะเพื่อนก็อยู่กับเรา เพื่อนทิ้งไว้กับเราเลย แบบทิ้งไว้เลยเหมือนเป็นโทรศัพท์เรา ตอนนี้ เราอยู่กันที่
สะพานพุทธ
ทำไมดูหมด energy จังเลยครับปากผมซีดหมดแล้วครับ เหนื่อยอะทำไมเราไม่ขับรถ
ขับรถแล้วจะไปจอดสะพานพุทธยังไง
เราขึ้นมาถ่ายรูปกันที่สะพานพุทธถ่ายรูปแบบปกติไม่ได้นะเราถ่ายกับกล้องดิจิตอลซึ่งกล้องดิจิตอลที่เรามีก็คือของเพื่อนเยี่ยม โอ้ยน่าอ้วนมาก
ถือกล้องให้มันนิ่งๆหน่อย
คือให้ถือกล้องนิ่งๆยังไงอะเดินก็ลำบากอยู่ละบีรู้ยังว่ามีการสั่น เฮ้ยถือยังไงให้นิ่งขนาดนั้นอะว้าว ว้าว
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เราขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะครับ insert เดี๋ยวแปะ insert คนตัดต่อจะแปะ insert ให้ประมาณ100 รูป โอ้โห กล้องเพื่อนด้วยตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สะพานพุทธแล้ว แล้วก็มาถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวตก
ไม่ตก มีเรือด้วย มีเรือตรงนี้ด้วย ฟิลดีมาก แบบ อุด
ลืมดูความจำเต็ม
ความจะ
ตาลอยเลยอ่ะ
<laughs> เมื่อคุณมีรุ่นน้องที่รู้จักเยอะ และคนฝากของฝากซื้อเยอะมาก
อืม ทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่น่าจะผิดที่รถกูนะกูว่า
ผิดที่รถมึงค่ะ ถ้ามึงเอากระบะมา
น้อยอะ ดอกไม้มึงจะเหลือไหม